พี่เส้าพี่เส้าช่วยฟังหน่อยแซ
อ่ะว่ามา
กังฟูนั้นเสียใจมากเลยทุ่มเทจีบเขามาแรมปีเขาบอกเป็นได้แค่เพื่อน หมดกันที่ให้ไป พี่เส้าว่ามันคุ้มไหมที่
คุ้มมากคุ้มค่าคุ้มค่า
เอาทำไมซ้ำเติมกันเงี้ยมันจะไม่คุ้ม
แอป ShopBack คุ้มค่าสุดๆ
ตกลงนี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ
อ่ะโอเคโอเคไหนว่ามาสิพี่ฟังน้องอยู่เสมอ
กังฟูอกหักทำไมการจะมีความรักมันไม่ง่าย
ง่ายง่ายมากง่ายจริงๆ
อะไรนะพี่เส้ามันจะไปง่ายได้ยังไงก็
แอป ShopBack ใช้ง่ายจริงๆเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
แอป ShopBack
พี่เส้าเนี่ยน้องพูดอยู่ตั้งนานไม่ฟังสักคำแอปอะไรมันมีอะไรน่าสนใจกว่ากังฟูหรือไง
ถ้าจะให้พูดก็ทุกอย่างเลยจ้ะ
เอาเถอะนะกังฟูถือซะว่าจ่ายทิ้งไปความรักที่ให้ก็เหมือนการช้อปปิ้งออนไลน์อยากนักจากหวัง cashback คืนมา
คม
ใจมา
แต่ผิด
อ้าวพี่เส้าได้ cashback คืนมาทุกครั้งที่ซื้อของเลยหรือไงบ้าบอ
ก็แง่ละสิเพราะว่าพี่ใช้แอป ShopBack ยังไงล่ะ
ShopBack what is that?
ไม่รู้จักเหรอคะ ShopBack เนี่ยเขาเป็นแอปตัวกลางพาไปซื้อของร้านต่างๆ คลิกผ่าน ShopBack ไปซื้อจะคุ้มกว่ามากค่ะเพราะได้รับเงินคืนทุกรายการ แล้วถอนออกเป็นเงินสดเข้าบัญชีได้ด้วย
โอ้โห
ใช่ แถมเขายังเอาคูปองแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละร้านมาขายในราคาถูกเพิ่มความคุ้มลูกค้าไม่ต้องซื้อของในราคาเต็มเลยนะ
เหมาะกับแมวขี้งกแบบพี่เส้าเลยจ้ะ
ถามจริงถ้าของที่ได้มันเหมือนกันแต่จ่ายน้อยกว่าบานตะไทยเป็นใครจะไม่เอาฮะเศรษฐกิจแบบนี้ประหยัดได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องเก็บทุกเม็ดนะน้องๆ
ก็จริงจ้ะ
สนใจมากเลยโหลดแอปก่อนนะแล้วไงต่อ
สมัครและใช้งานได้เลยค่ะ ง่ายๆช็อปผ่าน ShopBack ทุกครั้งรับเงินคืนสูงสุดกับร้านที่ร่วมรายการรู้ดีลปังๆก่อนใครแล้วใช้งานง่ายๆฉลาดช็อปเริ่มที่ ShopBack
โอ้โห Shopee ลดสูงสุด 50% Lazada ลดสูงสุด 50% ว้าวแม้แต่ This Shop Tops Online AliExpress Grab Line Man Food Panda โอ้มากมายไก่กอง
เงินคืนใช้ได้2ทางถอนเป็นเงินสดก็ได้หรือจะนำไปซื้อคูปองในแอปต่อก็ได้ค่ะ
ว้าวทุกคนโหลดหรือยังอ่ะโหลดแล้วโหลดแล้วหมายดูก่อนนะโอ้ราคาถูกกว่าซื้อจากร้านค้าโดยตรงเยอะเลย
สุดจริง ว่าแต่เรื่องคำคมเส้าจูอ่ะเอาไงต่อ
อ๋อลืมไปแล้วล่ะช็อปก่อนนะส่วนลดล่อตาล่อใจ
แล้วว่าแต่สาวที่หักอกกังฟูล่ะ
ช่างมันเถอะแล้วมันนานมาแล้วผ่านมาเป็น10 นาทีแล้วเนี่ยเอาเวลามาช็อปผ่าน ShopBack ดีกว่า
เย้ช้อปปิ้งจะเยียวยาทุกสิ่ง
เย้ และ cashback จะเยียวยาทุกอย่าง
เย้
แล้วคุณล่ะโหลด ShopBack กันหรือยังคะด่วนโปรโมชั่น 10 10 Shopping Fest เทศกาลลดกระหน่ำ3ต่อกับโปรสุดปังปุริเย่ต่อแรกซื้อสินค้าในราคา 1 บาท ด้วยการคลิกผ่าน ShopBack เท่านั้น ต่อ 2 แจกคูปองส่วนลด 1,000 บาท ต่อ 3 ที่สุดของความคุ้มกับเงินคืนพิเศษถึง 50% ใน 10 10 ไม่ว่าแอป Shopee Lazada จะลดอะไรอยู่ สินค้าลดราคาสุดคุ้ม แล้วก็ให้เงินคืน on top ไปอีก พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ iPhone 13
ว้าว